สวัสดีครับ ผมนายธนพงษ์พันช้าง รหัสนักศึกษา 64044911
สวัสดีครับ ผมนาย TONTAGARN PHETSANGHARN รหัสนักศึกษา 64033354
วันนี้เราจะมานำเสนอมินิโปรเจกต์เครื่องกรองอากาศ ที่สามารถ control เปิดปิดตั้งเวลาได้ ปรับความเร็วรอบเร็วช้าได้ครับ ส่วนวิธีการเซตเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนผมอธิบาย
ครับสำหรับวิธีการเซตนะครับ โดย กับเราเข้าไปตั้งค่าที่ K1 กด K1 ค้างครับผม ซึ่งฟังก์ชันการทำงานจะมีอยู่ 2 อย่าง ก็คือ P28 กับ P31 P28 นี่ก็คือเป็นการตั้งเวลาแค่เปิดแล้วก็ปิดการทำงานแล้วก็ปิดยาวเลย ส่วน P31 นั่นก็คือตั้งเปิดและปิดอัตโนมัติโดย วนไปวนกันซ้ำไปซ้ำมา ตลอดนะครับผมตามระยะเวลาที่เราตั้งไว้ เช่นเราตั้งเลือกฟังก์ชัน P31 นะครับผม แล้วเราก็กด K1 อีกรอบหนึ่งเพื่อไปกำหนดเวลา การทำงานว่าให้ทำงานอยู่กี่วินาที แล้วก็กดอีกรอบหนึ่งจะเป็นการตั้งให้หยุดการทำงาน ซึ่งตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ 30 ทำงาน 30 วินาที แล้วก็หยุดการทำงาน สั่งหยุดการทำงาน อีก 30 วินาทีนะครับผม โดยจะเริ่มวันที่ปึ๊บ 30 วิจะเริ่มทำงานแล้ว ส่วนตอนนี้เป็น control motor นะครับ ปรับความเร็วรอบ แล้วก็รอ ทำงาน 30 วินาที แล้วจะตัดการทำงาน อีก 30 วินาที อันนี้จะเป็นการหยุดการทำงานนะครับผม แล้วก็รอ 30 วินาที ถึงจะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง แล้วจะทำอย่างนี้ซ้ำๆวนไปจนกว่าเราจะทำการปิดสวิตช์ตัว power ครับผม ก็คือตัวด้านล่าง
เดี๋ยวเรารอให้มันรันก่อน
แล้วก็รอเวลา ครบเวลาปุ๊บก็จะกลับมาทำงานอีกรอบหนึ่ง โดยจะทำงานอย่างนี้ซ้ำๆจนกว่าเราจะทำการ off power ครับผม
จะวนลูปไปเรื่อยๆ
ก็จะวนลูปไปเรื่อยๆ
เดี๋ยว
ส่วนเรื่องพัดลมก็ปรับรอบความเร็วรอบได้ที่ตรงนี้ครับผม จะมี ปุ่มปรับรอบ ช้าเร็วขึ้นอยู่กับการเราหมุนตั้งค่าไว้
ดูเลยดูมือ
ส่วนมินิโปรเจกต์ของพวกผมก็จะประมาณนี้ครับผม
ข้อดีมันคือสามารถกรองอากาศได้ มันจะดูดพวกฝุ่นพวกอะไรเข้าไป
แล้วก็ระบายออกด้านข้าง
กรองอยู่ข้างใน ใช่ครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ